ครับสวัสดี FC ที่ให้กำลังใจเซียนแต๊กทุกท่านครับ จากเศษไม้ผุๆพังๆนะครับ เซียนแต๊กจับมา ก็ตัดแต่ง ทำเพนียดนะครับติดตามชมยาวแล้วครับ
ครับ ก็กราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ เซียนแต๊ก จะมารีวิว การทำเพนียดนะครับ เพนียดชานหักนะครับเซียนแต๊กทำนะครับ กำลังฝึกทำนะครับ เนี่ย ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่านะครับนี่เป็นตัว ปกมันนะครับ แต๊กทำไว้ นี่ครับครีมครับ นี่ก็เป็นจุกหัวนมมันนะครับ เซียนแต๊กจะทำไว้จะเป็น นี่ก็ตัว ใส่คอนมันนะครับเซียนแต๊กเตรียมไว้ นี่เป็นลวดกงมันนะครับ ตัดไปหมดแล้วครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคันควงนะครับเซียนแต๊กทำไว้ กาวครับตัวนี้เราต้องจำเป็นต้องใช้นะครับกาวครับ นี่ ชานมันนะครับ ได้ทำไว้หมด นี่เป็นคอน ไม้มะยมนะครับเซียนแต๊กแต่ยังไม่ทันแห้งนะครับเซียนแต๊กทำไว้ แล้วต้องไปตากให้มันแห้ง ก็ดูมันสวยดีนะครับ มันโค้งดี ครับ ก็ขนาดนี้นะครับ หลังรถกระบะห้างๆของเซียนแต๊กนะครับ กลายเป็นโรงงาน ขนาดย่อมครับเป็นโรงงานเพนียดธรรมเนียด ก็ ไม่มีอะไรมากครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ เซียนแต๊กทำไว้ นะครับ นี่ฮะ ก็ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่านะครับ ทำก็ ไม่เคยเป็นนะครับหัดทำครับ เลยใส่แว่นก็ไม่เห็นเลย น่าจะมีอาจารย์ดีๆ ที่เก่งๆนะครับช่วยสอนนะฮะ ก็ช่วยเม้นเป็น กำลังใจเซียนแต๊กหน่อยครับ FC ครับ นี่ ไม่ได้เซียนแต๊กไม่ได้ทำขายนะครับ ทำเอาไว้ใช้เองครับ ก็เห็นเขาบอกว่า เพนียดแบบนี้มันเก็บเชลยตัวดีๆได้ตัวเหนียวๆได้นะครับ แต่ก็จะลองดูครับ นกไม่ได้ออกต่อนะครับช่วงนี้ครับ เพราะว่าฝนมันตกครับ ที่บ้านเซียนแต๊กนี่ฝนตกทุกวันนะครับ ก็เลย หยุดไปก่อนครับ นี่ แล้วก็ จะทำแบบสไตล์ของเซียนแต๊กนะครับ นี่ครับ ทำแบบว่า ให้มันใช้ได้เซียนแต๊กก็พอใจแล้วครับ ไปต่อนกมันหมาน ก็ดีแล้วครับ นี่ครับเริ่มสวยแล้วนะครับพี่น้อง ครับ ก็เกือบจะแล้วแล้วนะครับ นี่ได้ไปเกือบสมบูรณ์นะครับ เฉพาะ ตัว ของเพนียดนะครับ นี่ก็ เหลือแต่ไอ้นี่ เกือบจะเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวแต่ก็ จะเอาตัวนี้เข้าหมดแล้วก็ ใช้เชือกรัดแถวนี้ก็ ทากาวนะครับ ก็ต้องเอาตัวนี้ทากาวแล้วก็เสร็จแล้วครับ ตรงจุกหัวนมมันนะครับ นี่ครับ ได้เจาะรูไปแล้วครับ แล้วก็เสียบเข้าไป แล้วก็เสียบครับ เฮ้ย ทำไมมันเข้าไม่ได้อ่ะ นี่ครับ นี่ เดี๋ยวก็เสร็จแล้วครับ งานนี้ก็กระจมครับตัวกระจม แท็ก ตัดเหล็กไปหมดแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ ทำเป็นรูเล็กๆนะครับไม่ต้องเข้าลึกครับจะใช้กาวหยอดมันก็อยู่แล้วครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ มันก็ นี่ครับ สวยไหมครับท่านผู้ชม นี่ มือใหม่ครับ ใช้ได้ครับท่านผู้ชม FC ครับ เดี๋ยวสแต็กก็จะทำ ไอตัว คอนมันต่อนะครับ ตรงเห็นตรงนี้มันนะครับ นี่ครับ มือใหม่ครับไม่สวยก็อย่าว่ากันนะครับเซียนแต๊ก ทำเองใช้เองครับ ครับ นี่ครับ <coughs> การทำสปริงครับเพนียดนะครับ โอ้โห เซียนแต๊กทำเอง <laughs> ไม่สวยแต่ทำโคตรยากเลยนะครับ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ ทำโคตรยากเลยครับ ครับ หักตะข่ายเริ่มหักตะข่ายแล้วครับ ได้ข้างแล้วครับเกือบเสร็จแล้วครับ เซียนแต๊กหักเองครับ หักตะข่ายหยอดกาวครับ ครับ นี่ก็เรียบร้อยนะครับพี่น้อง นี่ครับ อันนี้ ชานหักครับ ปรับได้2ระดับครับ นี่สแต็กทำเองครับ เกือบจะไม่เสร็จครับ เหลืออย่างเดียวครับที่ว่าไอ้นี่มัน อะไรนะครับเรียก เนี่ยหัวซะ หัวซาวมันเนี่ยตรงนี้ หัวซาวเขายังไม่ได้ใส่ครับ ตรงนั้นเรียบร้อยหมดแล้วครับ นี่ครับ ทำเองครับนักเลงพอครับทำเองใช้เองครับพี่น้อง ทำกลไกเองครับนี่ กลไก ตัวนี้ครับ ทำยากมากครับ เซนแต่ก็ทำไม่เหมือนใครครับนี่ ทำยากมากๆเลยครับ นี่ ปรับนี่ปรับ นี่ปรับ ระดับ 2นะครับ ทำยากมากๆเลยครับน้อง สปริงตรงสปริงนี่แต่ทำเองครับคอนนี่ไปไว้ใส่ ต้นไม้อะไรในป่าครับ เดี๋ยวจะมีอีกอันนะคอน ยังไม่พ่นสีครับ นี่ครับตัวนี้ <laughs> คอนครับนี่เอาไปพ่นสีดำครับไปใส่สายไฟครับนี่ครับกำลังดัดอยู่ครับ นี่ครับ ก็เดี๋ยวสแต็กจะ ถ่ายให้ดูครับ ว่ามันเจ๋งแค่ไหนครับ นี่ครับเดี๋ยวสแต็กลอง ดูนะครับ มุดว่านกมาเหยียบใช่ไหมครับ ปั๊บนี่เรียบร้อย ทางนี้ครับ นี่ครับ ปั๊บเรียบร้อยครับน้อง แต่ไปใส่จริงๆจะได้ผลหรือเปล่าครับ ครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้กับเซียนแต๊กเพชรบ้านกาศแพร่นะครับ ขอขอบคุณครับ
Hey, what's up?